เอา เอา เรามาดูครับผมว่าแบบนี้จะเป็นยังไงฮะทีที่หนึ่ง เจ ไอ ฮะห้ามใช้ปืน ใช้แต่รถ กับ ยาไอบอครับผม สู้กันด้วยมือเปล่านะครับเจอตรงนี้ครับจ้าเอ ไปแล้วครับสวน เดี๋ยวตรงนี้เอามีดฟันไปหนึ่งทีฮะ เออฟันอีกเออเออไม่ใช้ปืนฮะไม่ห้ามใช้มีดนะใช้ได้ฮะ ฟันฟันย่อย่อฟันเออฟัน เอาเราขับรถตามก้นกันมาโอ้โหไอ้เหี้ยนี่มันคาราวานชัดๆ <laughs> นี่มันคาราวานชัดๆเลยอ๋อเหลือจะเชื่อฮะเอา <laughs> เอาไอ้มันคาราวานครับเอา เขาห้ามใช้ปืนไงมันมั่วแล้ว เออ ชนมันนะเออนั่นแหละมันตายไปเลยเออนั่นแหละเออชนมันชนมันเออเขาห้ามใช้ปืน ต่อยแม่งเลยเออสวยสวยนั่นแหละนั่นแหละ เออเออต่อยต่อยต่อย ต่อยต่อยเออตายไหมฮะ โอ้คนที่เล่นตามกฎก็ขอบคุณมากครับแล้วตัว <laughs> ตรงนั้นนัวกันครับ เอายังไงครับนะไก่มีนะ ไปชนคนปิวไปคนหนึ่ง เดี๋ยวจะเชื่อฮะ เอาแล้วโจนมันปิววิ่งคนหนึ่งอะ <laughs> โอ้โห เหลือจะเชื่อฮะเอา <laughs> ในสาระเออแล้วยังไงจังหวะนี้ บักตะวันยกล้อไปหนึ่งทีฮะก็พยายามที่จะวิ่งไล่ชนคนให้มากที่สุดแล้วเมื่อ <laughs> เอาแล้วชนปิวไปอะไรครับน่ะเอาแล้วปิวไปอีกครับ โอ้โหเอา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 ไม่กลัวเออเอาแล้วกี่ขับบิ๊กไบค์สวนมาเลยไงครับแล้วตะวันมุดอยู่ใต้ท้องรถบิ๊กฟุต เอายังไงครับเอาเอา เอาแล้วตอนนี้ไอ้เต้าฟางครับเหมือนรถจะปักครับ แล้วโอ้โหศัตรูใจดีหรือเปล่าศัตรูใจดีกระโดดขึ้นมาต่อยครับ <laughs> เหลือจะเชื่อต้องรีบวิ่งลงอะตอนนี้แล้วก็ยังไงครับพยายามที่จะขึ้นรถหรือเปล่า วิ่งจูงหน้าจูงหลังอยู่แล้วก็ขึ้นรถบิ๊กฟุตอะ เอาเอาเอาเออสนุกอะเอาฮะแล้วก็ บี บี ซี ขับรถตุ๊กๆฮะแล้วก็มีผู้โดยสารไปด้วยคนหนึ่งฮะ ไม่รู้ก็จะไปส่งกันที่ไหนครับเนี่ย ขึ้นรถศัตรูเฉย เอาแล้วเมฆ เมฆครับกับปอนนะโอ้ยนั่นไม่กี่นี่หว่าชิบหายแล้ว มาปางก็ไอ้ไอ้แป้งฮะแป้งก็จะมาช่วยครับมาปางก็มาแล้วแป้งก็โดนชน เมฆบอกมึงมึงก็แป้งก็พยายามช่วยกี่เต็มที่มา <laughs> แล้วใครวะน่ะเอาแล้วปอนพยายามที่จะต่อยต่อยต่อยแล้วปอนโดนชนไปฮะเอาได้ไงครับตอนนี้ ไอ้ยังโคตรหนัวเอา ปอนพยายามที่จะแบบฟาร์มของแล้วขึ้นรถไปอะแล้วก็บอกไอ้เมฆเมฆไปเลยเพื่อน อ่าแล้วตอนนี้สิบสามคนสุดท้ายอะใครจะอยู่ใครจะไปอะเดี๋ยวไก่ต้มวิ่งชนมาจังหวะนี้หาจังหวะต่อยต่อย ต่อยแล้วก็ขึ้นรถสามล้อเฉยแล้วก็ แล้วก็โดนชนปิวไปนู่นแล้วลงไปดึงแล้วแตก <laughs> สภาพไอ้เอ้ย โดนชนปิวไปฮะอย่าเผลอครับผมเสมอนี่ตายได้ครับ เอาละฮะเหลือสิบสองคนแล้วตอนนี้ เป็นไบเกอร์แสนดีแล้วแล้วเหมือนมีคนวิ่งลงรถไปฮะ หัวแป้งก็พยายามที่จะไล่บีบศัตรูนะเหมือนจะ พยายามที่จะขับรถชนศัตรูแล้วก็มาแอบจอดไว้ตรงนี้ฮะ แล้วเหมือนจะมีคนมาขึ้นหรือเปล่า แป้งบอกว่ามีผู้ชายมาขึ้นรถแป้งฮะ แป้งกระโดดลงรถมา เฮียอะไรครับเนี่ยแล้วมีคนขึ้นรถบิ๊กฟุตครับเอาอะไรโอ้โหเหลือจะเชื่อ อืม เอาแล้วตอนนี้ใส่ด้วยแล้วโอ้ยรถบิ๊กฟุตปิวครับอะไรครับหน้า รถบิ๊กฟุตปิวไปไหนครับ เหลือจะเชื่อฮะรถ รถ ไอ้เหี้ยรถบิ๊กฟุตปิวไปแล้วครับ ตอนนี้เราคนปิวไปอีกสองเอาเอา เอาแล้วจังหวะนี้ยังไงปอนกับเบ้ก็ขี่รถอยู่ฮะเรามาปังไอ้ขับรถวนอยู่ และยังไงฮะรถบิ๊กฟุตระเบิดไปรถแล้วจะวงสุดท้ายแล้วด้วยครับ เอาจังหวะนี้ยังไงฮะ เอาละต่างคนต่างก็พยายามที่จะมีชีวิตรอดเอาแล้วเหมือนปอนจะลงรถมาเปลี่ยนรถเป็นบิ๊กฟุตนะแล้วรถบิ๊กฟุตชนะตีลังกาไปสองสามตลบแต่ก็ยังไม่เป็นไรครับ เหลือจะเชื่อจริงๆเอาแล้วต่างคนต่างสเวตกันกันละแล้วยังไงฮะเอารถรถบิ๊กฟุตปิวไป เอาจะวงสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ทางด้านแป้งก็ยังคง แป้งบอกขออยู่กลางวงหน่อยเถอะขอร้อง เอาแล้วเหมือนจะมีคนชนกระเด็นออกมาจากข้างนอกครับแล้วขึ้นรถมอไซค์ฮะ แล้วยังไงอุ้ยวงบีบแล้วเจ็บหนักเอาฮะ เอา แล้วแป้งพยายามที่จะถอยหลังเข้าวงฮะแล้วตรงนี้ครับแล้วรถบิ๊กฟุตการเอ็นออกไปจากวงครับเหลือ <laughs> แล้วยังไม่ตายอ่ะเอารถวิ่งขึ้นมากองกันอยู่กลางวงตอนนี้เลย <laughs> ทุกคนก็พยายามที่จะมากองกันกลางวงฮะแล้วโดนต่อยไปฮะเอาแล้วต่างก็ต่างนัวนัวนัวแล้วยังไง แล้วเหลือจะเชื่อฮะแล้วต่อย และแม่กับปอนเป็นฝ่ายชนะครับผมโอ้โหอะไรครับเนี่ย